เจอกล้าจ่ายกับเบียร์ นิรันตราย รุ่นน้ำเต้าบล็อกหน้าหนุ่ม ปีสองห้าศูนย์ห้า ดูยังไง มาดูกันครับ นะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ ดูหน้าก่อนครับ อย่างนี้คือหน้าหนุ่มนะครับ ด้านหน้านะครับ อันนี้คือด้านหลังนะครับ นะครับ อันดับแรกนะ ผมนะครับ จะดูตรงนี้ก่อนนะครับ ด้านหลังข้างเนี้ยนะครับ จะมีตัดเหมือนขยื่นขยื่นอย่างนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตามลูกศรที่วงเลยครับ นะครับ แล้วก็มาดูพื้นเหรียญนะครับ จะมีนะ เสี้ยนศาสตร์นะครับ วิ่งนะคมๆนะตามพื้นเหรียญนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ และลมดำเนี่ยนะครับ จะแห้งนะดำเดิมเป็นประหลอดเนี่ยนะแล้วฟอนต์หนังสือเนี่ยจะเป็นแห้งคมมากนะครับ แล้วนะครับเทคนิคผมอีกหนึ่งเทคนิคนะครับ นะ พลิกนะครับ ดูใต้นี่นะครับ เอาเหรียญตั้งเลยครับ นี่ครับ นะจะมีเนื้อเกินคมๆอยู่ตรง ใต้ริ้วจีวรหลวงปู่ทวดนี้ตรงสอนที่วงไว้นะนี่นี่จะดูยากเหมือนกันนะครับ อ่า อันนี้คือ นะ เทคนิคในการดูนะ ถ้าเจอแบบที่ผมบอกทั้งหมดนี้นะครับ เจอกล้าจ่ายได้เลยนะครับ ก็ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ